สวัสดีครับผมก็ไม่มีอะไรทำซะด้วยละฮะ นะฮะวันนี้เราจะมาแจกสตรีมเมอร์หน้าใหม่ อาจจะไม่ใช่หน้าใหม่กันนะครับผมสตรีมเมอร์ที่ทำการ stream Toilet Tower Defense อยู่ นะครับโดยการปลอมตัวเข้าไปเนียน
เพชรหายากนะเธอนา
และก็เข้าไปดู stream ของเขา แล้วก็ไล่เป็นเด็กกระโปรงขอตัว
มีคนมี70,000 gem อู้ 700,000 เออว่าจิน
เมื่อเราเป็นเด็กกระโปรงขอตัวแล้ว และเขาให้ตัวอะไรเราก็ตาม
โอ้ my god
เราจะให้เขา
เยอะมาก
10,000ไม่ก็ให้ดิวแมนอัปเกรดไปเลยนะ
มาทุกคน
ให้กันเยอะ <laughs>
เดี๋ยวนะเอบูนนี้ช่วยไหมช่วยไม่ช่วยไม่รู้อะเปิ
ให้ตัวอะไรผมให้ดิวแมนอะไรเงี้ยเหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะไว้มีเยอะๆแล้วค่อยทำแบบนี้
ดไปก่อน
แต่ตอนนี้ทำไม่ได้นะ
มีอะไรได้ปะ หนึ่ง
<laughs> มีน้อยเกิน
สองสาม
เฮ้ย เราไม่รู้เขาเปิดอ่ะ
ปึ๊บ นี่สูตรนิดนึงมันต้องมีสูตรหน่อย
เอาว่ะ เอาในเกมแม่งซอยไปแล้วแต่ใน
หนึ่ง
stream ยังไม่เปิด
สอง
บาน่า
สามมาเลย
บาน่า
มา
ตอนนี้เรามาอยู่กับช่อง
โยนไปไหนวะน่ะ
ทอมมี่นะครับ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เขากำลังตะลึงเพชรของเราเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราจะตะลึงเขาเปิดนะฮะ
อุ้ยได้ผมได้ hyper ทุกคน
โอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย hyper สองตัว
ผมได้ hyper สองตัว
เป็นไปได้เออ
L Q O R V O
ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะทำการเนียนครับเพราะเปลี่ยนนะฮะกลัว FC เราบางคนจำได้นะครับเราเปลี่ยนเป็นชุดนะฮะ
ปึ๊บ แล้วก็
สุดแสนคลาสสิกเพราะไม่มีใครจำดาวเราได้แน่นอน และจะวิ่งหน้าตั้งเข้าไปขอตัวละครเขานะครับ
ICEZAAKAB
และเขาให้ตัวอะไรเราก็ตาม เราจะให้เขา
07-STOREUP.
10,000 เพชรน้อยไปหรือเปล่าวะแต่ก็ช่างมาเถอะนะฮะ <laughs> ถือว่าเป็นคลิปแรกแล้วกัน นะครับผมคลิปแรกในการแจกสตรีมเมอร์นะครับก็คือช่องไหน
ผมด้วยครับ
stream อยู่มันจะเข้าไปแล้วเข้าไปเนียนในการปลอมตัวนะครับแต่เพชรมันเยอะเกินไปว่ะแล้วว่าปลอมยากแน่ๆ
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
แถมชื่อเราก็ไม่น่าปลอมด้วย
R I
มันไม่มีใครรู้หรอกชื่อจินมีตั้งเยอะแยะจิมมี่คำชั่วจินนี่ไข่ลูกเขยจิมมี่ไข่ขาวมีหลายจิมนะฮะและตอนนี้เขาทำการแจกตัวละครให้กับ
ปึ๊บ
นะครับ ให้กับสมาชิกไม่ใช่ให้กับคนดูอยู่นะฮะเราจะทำการโดดเข้าไปเนียนขอเขาด้วยนะครับ
ปึ๊บ ยังไม่ได้ครับใจเย็นทุกคน
ดูขอด้วยครับพี่
ใจเย็นนะ
เฮ้ยมาแล้วเขาเดินมาแล้วเอาละครับเมื่อเขาให้ตัวอะไรเราก็ตามเราจะให้เขา
จินบอกเขาเอาด้วยอ่ะแล้วเขาโหด
10,000เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวให้ตัวอะไรเฮ้ยเมวิงว่ะเราก็ใส่ไป10,000เลยครับ อ้าวกดต่อโอ้โหมาเยอะ มาเยอะมากใจเย็นจริงๆแค่ตัวเดียวผมก็ให้แล้วเฮ้ยเยอะมากนะฮะ Legendary
ให้ผมลองอีกใช่ไหม ให้ผมลองอีกใช่ปะ
แบบขั้นสูงแล้วก็ให้ไปเลย10,000
ได้เลย
เอาว่า
แป๊บหนึ่งทุกคน
เนี่ยเขาบอกว่า
มา เขาให้ตัวมาลองว่ะ
เชีย เขาจะเปิดกล่องต่อครับ
เขาให้เรามาเปิดว่ะทุกคน
เอาเรื่อง แล้วมาลุ้นกันเลยครับผมเปิดกล่องตองเขาจะเกลือไหม
มา ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ
เอาแล้วครับตอนนี้
มา
เรามาดูกันดีกว่าว่า
มันต้องเดินวนก่อนแป๊บหนึ่งนะ
step การเปิดของเขานั้นมันตึงขนาดไหนครับท่านผู้ชม
แป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องเดินวนก่อน
เรามาดูกัน
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
เฮ้ยมีวิ่งรอบ map วิ่งรอบ map
มันเป็นสูตรผม
วิ่งรอบ map แล้ว
เดินวนสามรอบ
วิ่งรอบ map เอาวน นะครับ แล้วก็
มันต้องเดินวนก่อนนะ
มัน ไอ้นี่กี่รอบวะเนี่ย
ไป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 
เอาวิ่งรอบ map ก่อนหนึ่งรอบใช่ไหม
อ่ารอบแรกแล้วรอบแรก
แล้วก็ทำการเปิดเลยนะครับ นี่ถึงหน้าแล้วเอ้ยมันเลยไปแล้วเฮ้ย
รอบแรก
หรือว่าข้างหน้านี้หรือเปล่า
ตึ๊บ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 
เอ้ากี่รอบวะเนี่ย
สาธุ99ด้วยนะ
วิ่งรอบ map ก่อนเอ้ยมันเป็นเคส
อย่างจี้
แบบว่าวิ่งจนเหนื่อยก่อนแล้วค่อยเปิดอะไรเงี้ย
ดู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 
ของจริงไง ครับ
รอบสอง
เรามาดูกันครับผมว่า10,000เพชรของเรา
มามา
จะได้อะไรมาบ้างนะครับ
ดวงผมมาแน่นอน คือแบบ hyper สองสับตัวประมาณเนี้ยแหละ
กิ้ว
คิดไว้นะ อันนี้สิ่งที่คิดนะครับทุกคน
ดูวิ่งก็เหนื่อยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เป็นกัน
นี่ยังไม่เปิดนะนี่เคสนะเนี่ย นี่แค่สูตรเขานะครับสูตรเขานี่เด็ดจริงนะครับ
สามรอบโอเค
สูตรคือเด็ดจริงมาแล้ว
เราจะมายืนสุ่มตรงนี้แหละ
ถึงเวลาแล้ว
นี่
ที่เราจะทำการเปิดนะครับ
ดวงผมจะมาอยู่แบบ
เดี๋ยวดูสูตรขั้นต่อไปของเขาฮะ
ตรงนี้แหละ มามามา
สูตรสลับกล่อง
แล้วก็
นี่เป็นไงกดปุ๊บ
หนึ่ง สองสาม
ปุ๊บ ปุ๊บ
รอบแรกก่อนปุ๊บ
เนี่ย มีเทคนิคนะฮะ
มามามาแน่นอน
สลับกล่องปุ๊บปั๊บเลื่อนขึ้นไปปั๊บปุ๊บแล้วก็กดออกใส่สลับปุ๊บปั๊บ
ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็
จึ๊บจับจับ cancel นะเปิดไม่ได้
หนึ่ง อ้าวเอาเอาเอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปุ๊บปั๊บ cancel ปุ๊บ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 
ตึ๊บ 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 ตึ๊บ
และ
ตึ๊บตึ๊บแล้วก็เปิดเลยครับทุกคน
เปิดไม่ได้ที่มันเต็ม
อะไรอ่ะโอ้ไม่มีที่หรอ
มันต้องไปเปิดตรงกลางใช่
มันต้องเปิดตรงกลางว่ะมันบังคับให้เปิดตรงกลางว่ะทุกคน
ที่มันเต็มครับ แล้วก็มาตรงนี้ฮะปุ๊บ
ตึ๊บ
ปั๊บ
ตึ๊บ
ปั๊บปั๊บ
ตึ๊บ มาครับ
ปุ๊บ
มาแน่นอน
โรยเลย
มาแน่นอน
เอ้ย
เฮ้ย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 
เกลือหมดเลย
ไม่ได้อะไรเลย
สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะสไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบ ผ่านแบบมือโปร <laughs> ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอ่ะ แล้วก็นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสียเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ID ฮะ ID ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้า
ไปหาเอาเอง
และสตรีมเมอร์รายที่สองเราเข้ามาไม่ทันครับ ใช่ ก็ ปิดสตรีม และเราก็ไล่หาสตรีมเมอร์ที่เป็นคนไทยครับแต่ทว่าการสตรีมเมอร์ที่เป็นคนไทยนั้น มันน้อยมากๆนะครับแทบไม่มีเลยหรือว่าเราเห็นแล้วเราไม่เห็น นะฮะหรือว่าเขาตั้งชื่ออังกฤษเฉยๆวะแต่ดูดิครับแม่แทบไม่เจอเลยนะครับผม <laughs> ก็จะหาเจอนั้นมันก็ยากมากจริงๆนะครับใครมีช่อง stream ไหนแนะนำก็เม้นกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปนะ
ดูตัวผม
นี่ผมเจอแล้วสตรีมเมอร์ครับ G นะ G แตงทีวีนะครับผมแล้ว
ครบ
G ทำไมอ่านถูกไหม
1 ล้านแล้ว
Gaming G Tank TV Gaming นะครับตอนนี้เขาผมว่าทำมาเข้ามาเนียนกับเขาเลยนะครับเขากำลังแจกตัวคนดูอยู่ด้วยนะครับ
ได้ตัวอะไร แจกหมด
เฮ้ยโอกาสมาแล้วผมก็ทำการนะครับพิมพ์ไปเลยว่า
ขอดูชื่อในเกมหน่อยครับ
ขอด้วยครับแต่ตอนนี้ลืมเปลี่ยนตัวต้องไปเปลี่ยนตัวมาก่อนนะครับมันไม่เนียน
ชื่อหมีใหญ่ครับผม มันไม่เห็นน่ะ
แอบก่อนแอบหลังหนู
<laughs>
<laughs> มีคนจำได้นะครับก็เข้าไปล่าสุดเลยแล้วกันน่าจะไม่รู้แน่ๆเฮ้ยเฮ้ย แน่นเลย สักพักเขาก็กลับมาแล้วครับ แบบหล่อเท่เลยฮะสะบัดผมเล็กน้อยและใส่หูฟังครับแล้วก็พิมพ์ขอตัวไปครับพี่ครับขออะไรก็ได้ที่มาเล่นได้ครับพี่ เฮ้ยเขาพิมพ์ชื่อหาผมเลยเหรอ เอาเรื่อง เฮ้ยเขาเทศมาเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
ไม่มีเข้าอะครับพี่หมีปักหมุดไว้ครับผมทุกคนเห็นไหมบนแชทอะพี่หมีปักหมุดไว้นะครับ
เอาว่ะ แต่เขาให้ตัวอะไรผมก็ได้นะ ผมจะให้เขา 10,000 มาครับ
เข้ามาได้เลยครับผม
อุ้ยเอ้า มาสุด ใส่เหลืองเพียบเลย ใส่เหลืองข้างหน้ามันไม่มีอะไรแบบ
ก ลับแล้วเหรอคะใช่ครับผม
อะไรความคิดเห็นที่
10,000 โหเพชรเยอะจัง
คิดว่าเป็นเรานะยังไม่มีเราเนียนอยู่
<laughs> โอ้โหทำไมเพชรเยอะจังเลยจิน
กดไปเลยครับ เฮ้ยเขาก็เลยให้จริงปะเนี่ย
เอาตัวเล่นตัวอะไรครับผม
จริงดิครับให้จริง
แค่ 2ตัว
10,000ให้จริงๆเอาสุดเอาสุด <laughs> นี่ผมให้100,000แต่ 100,000ก็เยอะเกินไป
ให้พี่หมีพูดเป็นเล่นไป เฮ้ยโอ้โห มีคนเปย์เพชรพี่หมี 10,000ว่ะ
นะ
โอ้โหขอบคุณครับ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหขอบคุณครับ
ใครเอ่ย
ผมก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับผม
ชื่อจินมาจากไหนเนี่ย
<laughs> เอาสุดเอาสุดนะครับ
ขอบคุณมากครับโหเพชรโคตรเยอะเลยนะครับมี200,000เพชร
นี่ผมจะแบบ ขิงเขาดีไหมแต่ตอนนี้เนี่ย
จะบ้าตาย
เราก็เว็บ
ขอบคุณครับ
Jinkung ช็อปแล้วก็ออกไปหลายตัวแล้วนะครับดิแมนเราไม่เหลือ5แล้วตอนนี้เราเหลือ3นะเราจะขิงไม่สุดนะครับ
นัดอย่างตึง
และตอนนี้ผมก็ทำการที่จะขิงนะครับผมจะให้เขา ถ้าเขาให้ตัวอะไรผมก็ตาม
จน มันแล้วไม่ให้
ผมจะให้ ultimate ดิวแมนเขาครับผม
อ๋อ <laughs>
แต่ถ้าเขาไม่ให้ตัวผมจะไม่ให้ดิวแมนเขา
เอเอเอผมมีอะไรให้
<laughs> เป็นไงเอาแล้วครับดูว่าเขาจะให้ตัวอะไรเรา
จินมีอะไรให้ให้อะไรอีก จินนายจะให้อะไรอีก
เอาว่ะ ส่งดิวแมนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ไม่ทำตามเงื่อนไข
ให้อะไรอีกเฮ้ยเกินไปแล้ว
ลูกพี่แบบไม่ให้ตัวละครผม
<laughs> ใจเย็น ให้จริงเหรอ
ผมจะยังไม่ให้ดิวแมน
เฮ้ยเอานะเว้ย
เดี๋ยวส่งไปขิงเลยกัน
จริงปะเนี่ย
<laughs> ต้องให้มาซิดเลยนะฮะดิวแมนผมจะไปหนึ่งตัวแน่นอน
เฮ้ย มันรวยจังอ่ะ
เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
โอ
โอ้โห เอาแล้วเขาจะ
โอ้
เทรดให้ผมสักตัวหรือไม่ ตอนนี้
ดิวแมน 3 ตัวเลยเหรอพูดเป็นเล่นนะ
เขายังไม่ให้ผมสักตัว นะครับจังหวะนี้
จริงปะเนี่ย
กดเลย เฮ้ยเขาผิดเงื่อนไขครับเขาต้อง
เฮ้ยให้จริงเหรอ
ให้ตัวอะไรผมสักตัวหนึ่ง
โอ้
เขาไม่ให้
โห โอ
จังหวะนี้
้
กดออก
พี่ปีได้อัปเกรดดิวแมนจริงเหรอเนี่ย
และพิมพ์ไปว่า หยอกเล่น
เฮ้ย
<laughs> ไม่ฟรี หยอก
ไปโอ้ my god
เฮ้ย โอ้โห
<laughs>
มีหัวร้อน กำลังหัวร้อน
นึกว่าจะให้
ผมขอโทษ
หยอก <laughs>
โทษแล้วครับพี่
โอ้ดีใจนะเกือบดีใจเกอร์นะครับ
ผิดเงื่อนไขอ่ะ พี่น้อยกิกกี้ผมดิ สนับสนุนโดย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับคือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะ และจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับโค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับแต่ละ1โค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึง10 ครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้10 ครั้งและที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่า100นะครับแต่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมากก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่างแลกคูปองแบบตุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ID เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่2เนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม